โอ้
ท่อเลยท่อยาว
เขามาจากไหนเยอะแยะมากมายเนี่ย อ๋อเขามาดูของ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านครับผม อยู่กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่งไทยแลนด์นะครับ
เนี่ยได้
สวัสดีครับ มาซื้อตัวไหนครับเนี่ย
มาดูมาดู
เอามายกไปเลย
ยกไปเลย
<laughs> ยกไปทั้งหมดนี้เลย โอ้โห อ๋อนั่นท่ออะไรนั่น ท่อปล่อยข้าวป่ะ
ชอบเลยค่ะ
อ๋อซื้อมาจากไหนครับ
ไม่รู้เกม
อ๋อมามาด้วยกันบ่
คนละคัน
เอ้าคนละคันกัน <laughs> โอ้มาคนละทีม
คนละที่
คนละที่ อ๋อ ซื้อมาจากไหนพี่นะ
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษ
ครับผม
โอ้โหไปซื้อไกลเลยครับ
มะนาวมะอ้อยด้วยครับ
บ่ ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
ไม่แพงหรอกครับ
ไม่แพงบ่
ครับ
<laughs> ต่อคันไหนอยู่ครับนี่ ซื้อไปต่อคันไหนครับ
ทำวรวุฒิครับ
วรพจน์
ครับ
ขึ้นใหม่หรือว่า บิว
ไปบิ้วมัน
อ๋อ แล้วแวะมาสายันนี่มา
มามาดูตัวคายคอ
สนใจอะไรเป็นพิเศษ อ๋อตัวคายคอ
ครับผม
ได้กันยังครับ
ยังเราเราดูป๋าเขา
อ๋อ
ป๋าใหญ่
ยังไม่ได้กันนะ อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับเนี่ย ตัวคายคอครับ แจ๋วแจ๋วครับแจ๋วแจ๋ว
เจ็ดนิ้ว หน้าหก
หน้าหก
หน้าหก หน้าหก เอ็ดยังก็
ก็ตลับนี่ผมก็ตั้งผม
หน้าหก
หน้าหกว่ะ
หน้าหก
น่าจะเท่ากันตัวนึง
ว่าเป็น เอาไปใส่เลย
เลยยึดห้อยกับกอง
ใส่เลย
กองดูตัว
ทำทำยุ่ม
เออเอาให้มันเสร็จเลยเด้อผมย้ายไปลงพวง
อืมอีกยุ่มอีกอันนี้ เอาย้ายมือง่ายกว่า
ย้ายไป
เป็นเราฟอมแหง นี่ที่รีบ
โอ้นี่หมดแล้วครับนี่
งานไปไหนมันไม่ตก
ลูกตรงลูกเตะไม่เหลือเลยครับ เหลือแค่ตัวท่อนี่นะ
เออเดี๋ยวมันจะติดพวกเราหมด
เหลือแต่ตัวท่อครับ
หาใช่ก่อน ยังยัง ยังไม่หาเลย
อันนี้ยังไม่ได้กันหรอครับ ตัวคลายคอเนี่ย ยัง สายันเขาว่าเท่าไหร่ครับ
ไหน
ตัวคลายคอเนี่ย
ห้า เป็นรถเก่า โอ้ย
สู้หน้า
ฝั่งโน้นไปซื้อ อ่า เป็นท่อปล่อยข้าวครับ มาจากศรีสะเกษเลยนะ โอ้โห ไปไกลเลยครับ อ๋อ ตัวนี้เป็นท่อต่อเลยเนาะ ต่อสองท่อนครับ แบบนี้ก็ดีนะ ถ้าบุบตรงนี้ก็เปลี่ยนตัวนี้ เปลี่ยนครึ่งหนึ่งครับ ไม่ต้องเปลี่ยนยกลำไม่ต้องตัดเนาะ เปลี่ยน อ่า ครึ่งหนึ่งไปเลย นี่อะไรนี่ หม้อน้ำ โอ้ หม้อน้ำสวยเลย โอ้ นี่ หม้อน้ำ หม้อออยบ่ ฝั่งนู้นหม้อออยครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้
ไม่รู้ว่ามันจะใหญ่ไป หาช่วงไหน
ขายตัวไหนบ้างเนี่ย
จบ
ขายคอ ตัวท่อนี้ด้วยป่ะ หาเจ๊เขียวไปไหน
<laughs> ดูน้องงา
ดูโลก
ครับ
<laughs> มันมีคนดูป่ะ
ไม่พา พาผมไปหวานปลายนะ <laughs> ไปจนมาแล้ว
ไปไปแล้วนะ ยะ
ไป
ต้มยัง
อย่างนั้นไม่ทันได้หวานเลย
อ๋อ
บอกไม่คือผมก็เลยกลับก่อน
<laughs>
ไปรุ่นที่นู่นบ้านปรือน่ะ
อ๋อ ไปวางที่หนองน้ำนั่นนะ
ครับ เราอยู่ซ่อมรถไม่ได้
อืม
ไม่ได้ได้พ่นสี นี่ก็ว่าลูกค้าแกมาดูตัวปลายด้วยก็เลยรีบกลับมา
อ๋อเลยรีบมา
พวกมันเป็นรุ่นเก่า ตัวใหญ่ เออ
อ๋อแต่ยังไม่ได้ตกลงเอา
เป็นรุ่น
ครับผม
อ๋อ ว่าเท่าไหร่เนี่ย
ผมว่าพันห้า
พันห้า
การ เกือบเท่าตัว มัน เหมือน
ตัวคายคอ
เหมือนกับอะไร เขาเรียกอะไรสี่เหลี่ยม ไม่เหมือนนะ ไอ้นั่นมันรุ่นรุ่นใหม่
อ่าที่รุ่นใหม่มันจะเล็กกว่านี้ป่ะครับ
ไอ้นี่มันรุ่นเก่ารุ่นสี่เหลี่ยม
ครับครับ
มันเป็น
อ๋อมันกลมๆเนาะรุ่นใหม่เนี่ย
ครับ มีตัวเก่า นี่มันโยก ไม่รู้ข้างใน
ประมาณฝ่ามือหนึ่ง คือไอ้ตัวแม่มันนะครับตัวเฟือง ประมาณฝ่ามือ
อืม ตัวคายคอ
ผมก็ต้องใช้ตรงนี้
เกือบจะหมดแล้วครับ ตัวท่อนี่ก็ สายันขายเท่าไหร่ไม่รู้นะตัวท่อนี่ แต่พวกใบเกลียวอะไรมันก็ยังอยู่นะเนี่ย
แล้วมันมีนี่อยู่ตัว ท่อท่อของเราไอ้ท่อตะแคง
น้อยจัง ปั๊มนิดเดียว
เล็กนิดเดียว
อืม
กระบอกเดียว
สองก็บอกสองก็บอกครับ
มันเป็นของ ตะแคงของเรา ของเรามันกี่นิ้วอะนิ้ว ใช่ไหม เข้าหกนิ้ว ตัวตะแคงอ่ะ
ผมว่าซีนคอน่าจะรัวแน่นอน
ตัวไหน
นั่นตัวปั๊มยกคอ
ตัวนี้นะ
ข้าวอยู่นะ
ปั๊มยกคอ ขายได้บ่ชุดนี้ ขายได้บ่
เดี๋ยวไม่มีอะไรใช้
อ๋อ เดี๋ยวไม่มีอะไรใช้
แต่ขายไปซื้อมาได้เพลงเลยนะ
<laughs> ก็ไม่รู้ว่า จะได้กันไหมครับ ตัวคลายคอ แล้วก็ท่อเนาะ ไม่รู้ว่าลูกค้าจะซื้อหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับผม เพราะว่าตัวนี้เขาบอกแกบอกว่ามันเป็นรถ เนี่ยตัวนี้ครับ ตัวคลายคอนี่นะ อ่ะ ก็สวัสดีขอบคุณทุกท่านดิ ขอบคุณทุกท่าน <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ยังไงก็อย่าลืมครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่งไทยแลนด์ด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ